วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร หรือนิยมเรียกสั้นๆว่า วัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเขตพระนครชั้นใน และมีสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นคือเสาชิงช้าอยู่บริเวณหน้าวัด วัดสุทัศน์เทพวราราม ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสี่หก ริมถนนตีทองหนึ่ง ถนนบำรุงเมือง หน้าวัดออกทางถนนอุณากรรณ แขวงเสาชิงช้า เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกมีสถานที่สำคัญหลายแห่งของเมืองไทยที่ได้ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีต่างๆ โดยหนึ่งในนั้นก็คือ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นสถานที่ทำพิธีเสกน้ำอภิเษก พิธีสำคัญอย่างหนึ่งของพระราชพิธีบรมราชาภิเษก นอกจากนี้วัดสุทัศน์ยังคงเป็นสถานที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ คือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ แพติสเทโวด้วย และจากการที่มีความสำคัญเป็นสถานที่ตั้งประกอบกับคติความเชื่อของทางศาสนา วัดสุทัศน์จึงเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญทางศาสนาของบ้านเมือง โดยในพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่นี่จึงได้เป็นสถานที่เสกน้ำอภิเษกรวมจากทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด พร้อมทั้งจากกรุงเทพ น้ำจากเบญจสุทธิคงคา และน้ำจากสระสี่สระของจังหวัดสุพรรณบุรี รวมคนโทน้ำอภิเษก แปดสิบหก ใบ เมื่อวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร มีฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในหกวัดของไทยเท่านั้น และยังเป็นวัดเก่าแก่อายุมากกว่า สองร้อย ปี ใช้เวลาสร้างถึงสามรัชกาล วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่ง มีพระราชดำรัสให้สร้างขึ้นในช่วงระหว่างปีพศ สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึงพศ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ในพื้นที่ของพระนครชั้นใน โดยมีพระราชประสงค์ให้มีพระวิหารขนาดใหญ่เทียบเท่ากับพระวิหารวัดพนัญเชิง จังหวัดอยุธยา เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสักยมุนีหรือพระโต ซึ่งอัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย โดยพระองค์ได้พระราชทานว่าวัดมหาสุทธาวาส แต่ยังสร้างมิทันสำเร็จ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ได้เสด็จสวรรคตก่อน จึงมิได้ประดิษฐานเป็นสังฆาราม ชาวบ้านจึงเรียกวัดพระโต วัดพระใหญ่ หรือวัดเสาชิงช้า ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ได้โปรดเกล้าให้ดำเนินการสร้างต่อ และทรงแสดงฝีพระหัตถ์ไว้เป็นอนุสรณ์ โดยทรงสร้างบานประตูกลางจำหลักพระวิหาร ด้วยฝีพระหัตถ์ร่วมกับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นจิตรภักดี แต่ก็ยังไม่ทันแล้วเสร็จก็สิ้นราชการเสียก่อน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สามทรงโปรดเกล้าให้ทำการบูรณะสร้างพระวิหารจนสำเร็จในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ และยังทรงโปรดเกล้าให้ทรงสร้างพระอุโบสถและศาลาการเปรียญรวมทั้งสร้างสัตตมหาสถานและสร้างกุฏิสำนักสงฆ์ประดิษฐานสังฆาราม พระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพวราราม สวนนันทวนุทยานหรือสวนนันทวัน ทิศอุดรแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จุดนี้เป็นสวนนันทวันอุทยานทิศอุดรแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไตรภูมิพระร่วงบรรยายว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีอุทยานทิพย์ที่งดงามร่มรื่นอยู่ในทิศทั้งสี่ได้แก่นันทวอุทยานหรือสวนนันทวันแปลว่าสวนอันเป็นที่ยินดีมีทั้งไม้ดอกไม้ผลตั้งอยู่ทางบุรพทิศหรือทิศตะวันออก ส่วนขวัญนนั้นสนุกมิพ้นประมาณแลมีสมบัติแลสรรพต้นไม้สรรพลูกไม้สรรพดอกไม้อันประเสริฐแลอุดม ชื่อสวนสวรรค์บนดาวดึงส์เหล่านี้คงถือกันว่าเป็นประดุจสัญลักษณ์ของความรื่นรมในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวังขึ้นเป็นสวนทางฝั่งธนบุรีพระราชทานนามว่าวังนันทอุทยาน ตามสวนนันทวัน วังนี้เคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้าสมัยทรงพระเยาว์ก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือและฐานทัพเรือกรุงเทพ สำหรับการเข้าเที่ยวชมวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ปกตินั้นวัดสุทัศน์เทพวรารามจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไม่มีค่าเข้าชมสำหรับนักท่องเที่ยวไทย สำหรับชาวต่างชาติมีค่าเข้าชม ยี่สิบ บาท แต่ต้องแต่งกายสุภาพไม่ส่งเสียงดังขณะเข้าเที่ยวชม ไม่หยิบจับวัตถุมงคลภายในวัด ไม่นั่ง ไม่ยืน ไม่ปีนป่ายโบราณสถานต่างๆ การโพสต์ภาพควรให้เหมาะสม และสถานที่นี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมือง สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก วัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะ หากดูจากตำแหน่งที่ตั้งของวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร จะเห็นได้ว่าจุดนี้เป็นศูนย์รวมของชุมชนและศูนย์รวมของศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์กลางกรุงเทพมหานคร โดยแผนผังของวัดมีการจำลองภูมิจักรวาลตามคติมณฑลแบบพุทธ ภายในวัดนี้มีสิ่งสำคัญต่างๆ อาทิเช่น พระวิหารหลวงมีสถาปัตยกรรมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น อันเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสักยมุนีหรือหลวงพ่อโต พระอุโบสถตั้งอยู่ทางด้านหลังของพระวิหารหลวง มีสถาปัตยกรรมไทยโบราณสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ภายในประดิษฐานพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ ศาลาการประเรียนสถานที่ประดิษฐานพระพุทธเศรษฐมุนี และยังเป็นวัดประจำรัชกาลที่แปด ภายในวัดสุทัศน์เทพวราราม มีพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทรประดิษฐานอยู่ และมีการอัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารของพระองค์มาบรรจุที่ผ้าทิพย์ด้านหน้า พุทธบัลลังก์พระศรีสักยมุนี เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามผลงานดีๆต่อไปค่ะ
Tell me your problems.